จากกรณีที่ปปชนะคะชี้มูลความผิดและยื่นคำฟ้องนะคะกับนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
กรณีที่ว่าเขาเนี่ยละเว้นการเบิกจ่ายค่ารถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์ค่ะ
ใช่ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนได้ติดตามข่าวนี้ว่าเฮ้ยมันจะเป็นเรื่องราวอะไรยังไงและบทสรุปมันจะเป็นยังไงแต่ว่าล่าสุดค่ะมีความคืบหน้าเรื่องว่านายนิพนธ์เนี่ยขอลาออกจากตำแหน่งค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะคือเขาเนี่ยนะโพสต์ลงไปใน Facebook ส่วนตัวค่ะขอลาออกจากตำแหน่งเลยบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้อธิบายโดยตลอดทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายถึงสาเหตุที่เขาไม่สามารถอนุมัติจ่ายเงินให้แก่ผู้ชนะการประมูลในการจัดซื้อรถซ่อมบำรุงทางของอบจ.สงขลาได้ค่ะเนื่องจากตรวจพบว่าผู้เข้าร่วมการประมูลและบริษัทคู่เทียบเนี่ยได้ทำการปลอมเอกสารและหัวประมูลเป็นเหตุให้อบจ.สงขลาเนี่ยได้รับความเสียหายค่ะบัดนี้นะคะศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค
ค่ะ
9 ค่ะได้ออกหมายจับผู้เข้าร่วมประมูลทุกรายซึ่งรวมถึงผู้ชนะการประมูลและบริษัทในเครืออีกทั้งผู้ต้องหาส่วนใหญ่ก็ได้เดินทางหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วค่ะส่วนผู้ต้องหาที่ถูกจับได้ขณะหลบหนีนั้นอัยการได้ส่งฟ้องเป็นจำเลยต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 9 แล้ววันนี้นะคะเขาก็ได้ระบายความในใจเนาะเหมือนกับว่าพูดเปิดใจว่างั้นเถอะว่าผมเนี่ยพร้อมที่จะสู้คดีในศาลเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าการที่ผมไม่อนุมัติจ่ายเงินให้บริษัทที่ชนะประมูลนั้นเป็นการรักษาผลประโยชน์ของแผ่นดินไม่ใช่เป็นการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ตามที่คณะกรรมการปปช.กล่าวหาผมแต่อย่างใดและหากแม้ย้อนเวลากลับไปได้ผมก็ยังยืนยันที่จะไม่อนุมัติจ่ายเงินภาษีของประชาชนให้กับพวกทำผิดกฎหมายเช่นเดิมค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นความคิดเห็นของคุณนิพนธ์นะคะเขายืนยันนะว่าสิ่งที่เขาทำไม่อนุมัติจ่ายเงินให้บริษัทที่ชนะการประมูลนั้นคือเป็นการรักษาผลประโยชน์ของแผ่นดิน
ค่ะ
ยืนยันว่าตนเองเนี่ยไม่ได้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามที่คณะกรรมการปปช.กล่าวหานะคะ
ค่ะทั้งนี้นะคะคดีก็ได้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลยุติธรรมแล้วค่ะเขาเนี่ยไม่มีความประสงค์จะใช้ตำแหน่งรัฐมนตรีและเวลาราชการเพื่อต่อสู้คดีแต่อย่างใดดังนั้นเขาจึงทำหนังสือกราบเรียนนะคะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนก็คือวันนี้เลย
ค่ะ
ค่ะทั้งนี้นะคะนายนิพนธ์ยังยืนยันอีกว่าไม่มีบุคคลใดมากดดันให้ลาออกและไม่เกี่ยวเนื่องกับการเลือกตั้งในครั้งหน้าเช่นเดียวกับการปรับคณะรัฐมนตรีในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นการหารือภายในกรรมการบริหารพรรคอีกทั้งยังไม่เกี่ยวโยงกับคำตัดสินของศาลว่าจะมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ซึ่งตนก็ได้ตัดสินใจดีแล้วไม่เสียดายไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็จะตัดสินใจตามเดิมพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะ